I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ รู้ว่าเสี่ยงแต่ก็ต้องขอลองเปิดสถิติลิเวอร์พูลเช็คล้ำหน้าทรงประสิทธิภาพ หงส์แดงลิเวอร์พูลของเรานะครับใช้สถิติตอบแทนทุกอย่าง อย่างกรณีที่โดนวิจารณ์เรื่องแผงแบ็กโฟร์ยืนสูง ซึ่งเสี่ยงที่จะโดนคู่แข่งเล่นงาน โดยงานนี้ทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปมีสถิติเช็คล้ำหน้าที่สุดยอดมากๆ โดยมากกว่า 2 ทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์แบบไกลสุดกู่เลยทีเดียว ลิเวอร์พูลนะครับที่มักจะถูกวิพากษ์วิจารณ์กรณีถึงกองหลังมักจะยืนขึ้นสูงเกินไป ซึ่งอาจจะทำให้มีปัญหาในการป้องกัน แต่จากสถิติให้เห็นชัดเจนว่าหงส์แดงมีระบบการเล่นเกมรับที่ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะการเช็คล้ำหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสำหรับกรณีที่แผงแบ็กโฟร์ดันขึ้นสูงอาจจะเป็นเรื่องที่เสี่ยงที่จะเสียประตู แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะทำให้ทีมได้ผลประโยชน์จากการเช็คล้ำหน้า โดยยกตัวอย่าง 2 แมตช์ล่าสุดที่คว่ำเลสเตอร์ซิตี้ 2-0 และเฉือนเบอร์ลี่ 1-0 นะครับ โดยเฉพาะในแมตช์ที่เทรมัวเจ้าบ้านมีโอกาสยิงประตู 8 ครั้ง แต่พวกเขาก็โดนกับดักล้ำหน้าของลิเวอร์พูลไปถึง 7 ครั้ง และมี 2 เกมที่หงส์แดงสามารถเช็คล้ำหน้าได้มากกว่าแมตช์นี้ นั่นก็คือเกมที่บุกทุบอาร์เซนอลและต้อนวัตฟอร์ด ซึ่งทั้ง 2 ทีมโดนจับเช็คล้ำหน้าจากลิเวอร์พูลถึง 8 ครั้งเท่ากัน แม้ว่าแทคติกดังกล่าวจะโดนวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างที่จะเสี่ยง แต่ด้วยสถิติโดยรวมในเกมพรีเมียร์ลีก 2021 ถึง 2022 จนถึงณตอนนี้ ทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปเช็คล้ำหน้าคู่แข่งไปถึง 101 ครั้ง แสดงให้เห็นว่าแผนของเดอะเรดทรงประสิทธิภาพอย่างมาก มันสอดคล้องกับสถิติในเกมลีกจาก bet.com เว็บไซต์ทางด้านสถิติชื่อดังระบุว่าความสำเร็จในการเช็คล้ำหน้าของลิเวอร์พูลเหนือกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงถึง 2 เท่า โดยเรือใบสีฟ้านะครับทำสำเร็จ 61 ครั้งเท่านั้น ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช็คล้ำหน้าสำเร็จเพียงแค่ 46 ครั้งเท่านั้นนะครับ เรามาเปิดสถิติเช็คล้ำหน้าเกมพรีเมียร์ลีกตั้งแต่เปิดฤดูกาล 2021 ถึง 2022 จนถึงปัจจุบัน ลิเวอร์พูลเช็คล้ำหน้า 101 ครั้ง แมนเชสเตอร์ซิตี้เช็คล้ำหน้า 61 ครั้ง เบรนท์ฟอร์ดเช็คล้ำหน้า 51 ครั้ง เซาท์แฮมป์ตันเช็คล้ำหน้า 48 ครั้ง เลสเตอร์ซิตี้เช็คล้ำหน้า 47 ครั้ง และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช็คล้ำหน้า 46 ครั้งนะฮะ ทำดีเพื่อสังคม เจอร์เก้นคล็อปมีชื่อเข้าชิงรางวัลจากคนรักร่วมเพศ สนับสนุนเจอร์เก้นคล็อปนะครับถูกเสนอเข้าชิงรางวัลจากเวทีของกลุ่มรักร่วมเพศ หลังจากที่เขาแสดงออกในเชิงสนับสนุนคนกลุ่มดังกล่าวอย่างเต็มที่ในช่วงที่ผ่านมา เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมยอดสโมสรแห่งศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษลิเวอร์พูลโดยมีการเสนอชื่อเขาเข้าชิงรางวัล Celebrity Allies หรือรางวัลคนดังที่พยายามทำเพื่อสังคมคนรักร่วมเพศ ของงาน British LGBT Award ประจำฤดูกาล 2022 นะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเจอร์เก้นคล็อปแสดงถึงการสนับสนุนของกลุ่มรักร่วมเพศอย่างเต็มที่ อย่างเช่นการร้องขอให้แฟนบอลลิเวอร์พูลเลือกร้องเพลงเชียร์ที่มีเนื้อหาที่ดูถูกกลุ่มรักร่วมเพศจากแฟนบอลลิเวอร์พูลและก็เคยร้องเพลงแนวใส่บิลลี่กิลมัวร์ที่ในเกมหงแดงเจอกับนอริชซิตี้เมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา นอกจากนี้เขาก็ยังสนับสนุนการรณรงค์ที่ชื่อว่า Stone Award Rainbow Lace แคมเปญที่นักเตะจะใช้เชือกรองเท้าหลายสีให้เหมือนกับสีรุ้งอันเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มรักร่วมเพศอีกด้วย นอกจากนี้แล้วเจอร์เก้นคล็อปนะครับก็ยังมีจอสคาวาโลแบ็กซ้ายของอาเลเลสยูไนเต็ดสโมสรในประเทศออสเตรเลียก็เป็นคนจากวงการฟุตบอลอีกคนที่มีชื่อเข้าชิงรางวัลนี้ หลังจากที่เขาถือเป็นนักเตะอาชีพในยุคปัจจุบันคนแรกที่กล้าออกมาบอกว่าตัวเองนั้นเป็นเกย์เมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาโดยรางวัลนี้นั้นนะครับจะตัดสินจากการโหวตของคนทั่วโลกไป ซึ่งพิธีมอบรางวัลนะครับจะมีขึ้นในวันที่ 24 มิถุนายนนี้ โรมาโน่แจ้งข่าวดีลิเวอร์พูลไม่มีแผนให้เจมส์มิลเนอร์เกษียณตัวเองหลังจบฤดูกาลนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชาวอิตาลีชื่อดังก็ได้ออกมายืนยันแสดงความมั่นใจแบบเต็มเปี่ยมบนทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขาว่าในเวลานี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับเจมส์มิลเนอร์รองกัปตันทีมของลิเวอร์พูลและสโมสรก็ได้แสดงความชัดเจนว่าจะไม่อนุญาตให้จ่าเจมส์ย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ด้วยหลังจบฤดูกาลนี้อย่างแน่นอนแม้ว่าสัญญาของเขาจะเหลือกับสโมสรลิเวอร์พูลอีกเพียงแค่ 5 เดือนก็ตามทีโดยโรมาโน่ยืนยันว่าแม้ว่าณตอนนี้สัญญาของเจมส์มิลเนอร์ใกล้จะหมดสัญญาเข้าไปทุกขณะแล้วและเขาก็สามารถย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลได้แบบฟรีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้แต่คำยืนยันออกมาแล้วว่าลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับเจมส์มิลเนอร์ให้อยู่ค้าแข่งกับทีมลิเวอร์พูลต่อไปอีกอย่างน้อย1ปีพ่วงกับออปชั่นอีก1ปีและแม้ว่าตอนนี้เจมส์มิลเนอร์จะมีอายุ 36 ปีแล้วแต่สภาพร่างกายของคนนั้นยังฟิตปังสมบูรณ์ดีมากและเขาก็เป็นกำลังหลักในการช่วยเหลือทีมในฐานะนักเตะมดงานจอมทุ่มเทเพื่อทีมและทางลิเวอร์พูลก็ต้องการมอบของขวัญพิเศษให้กับนักเตะรายนี้อีกด้วยในฐานะที่อยู่ค้าแข้งกับสโมสรแห่งนี้มาอย่างยาวนานถึง 7 ปีเต็มนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ปี 2015 ตอนนี้มีการพูดคุยเป็นรูปธรรมมากขึ้นเรื่อยๆและทางสโมสรลิเวอร์พูลเองก็แสดงความชัดเจนแล้วว่าต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับเจมส์มิลเนอร์อีกอย่างน้อย1ปีพ่วงกับออปชั่นอีก1ปีและอาจจะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้แม้ว่าสัญญาของเขากำลังจะหมดลงก็ตามทีโดยทางลิเวอร์พูลเชื่อมั่นว่าจะสามารถรั้งเจมส์มิลเนอร์ให้ค้าแข่งกับทีมลิเวอร์พูลต่อไปอย่างแน่นอนและสโมสรก็ไม่ต้องการที่จะเสียนักเตะที่เป็นผู้นำของนักเตะรุ่นน้องรายนี้ออกจากทีมแต่อย่างใดเพราะเจมส์มิลเนอร์เปรียบเสมือนพี่ใหญ่ดูแลทุกๆอย่างรุ่นน้อง ดังนั้นนะครับเมื่อลิเวอร์พูลแสดงความชัดเจนออกมาให้เห็นขนาดนี้แล้ว ก็เชื่อได้ว่าไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เจมส์มิลเนอร์จะไม่ตอบรับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางลิเวอร์พูลในครั้งนี้ และมันจะเป็นการดียิ่งขึ้นไปอีกถ้าหากเจมส์มิลเนอร์สามารถเรียนรู้รูปแบบการเป็นผู้จัดการทีมโดยตรงจากเจอร์เก้นคล็อปและจะสามารถนำมาปรับใช้ในอนาคต เมื่อเขาก้าวเข้าสู่เส้นทางการเป็นผู้จัดการทีมที่เจ้าตัวได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ในอนาคตตั้งแต่แรกแล้ว โดยคาดการณ์กันว่าเจมส์มิลเนอร์น่าจะได้รับสัญญาฉบับใหม่ระยะสั้นก่อน จบฤดูกาลนี้อย่างแน่นอน และหลังจากนั้นจะมีออปชั่นในการเพิ่มเติมอีก 1 ปีนะจ๊ะ ลิเวอร์พูลล็อกเป้าเจค็อบ แรมซีย์เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ หลังกำลังทำงานได้ดีกับทีมของลูกพี่สตีเวนเจอราร์ด สโมสรลิเวอร์พูลครับทีมที่กำลังควานหานักเตะพรสวรรค์สูงอายุน้อยเข้าสู่ทีม เพื่อสร้างทีมแห่งอนาคตกำลังตกเป็นข่าวว่าพวกเขานั้นกำลังเพิ่มความสนใจในตัวของจาค็อบ แรมซีย์กองกลางตัวเก่งของสโมสรสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าที่ในตอนนี้ตัวของเขานั้นโชว์พรสวรรค์อันน่าตื่นตาตื่นใจให้กับทุกคนได้เห็นในฤดูกาลนี้ โดยในฤดูกาลนี้นะครับจาค็อบ แรมซีย์กองกลางในวัย 20 ปีรายนี้ถือว่าเป็นกำลังสำคัญของสโมสรแอสตันวิลล่าในยุคของกุนซือสตีเวนเจอราร์ดที่ถูกส่งลงสนามเป็นตัวจริงต่อเนื่อง แต่คนที่ค้นพบพรสวรรค์ของเจ้าหนูรายนี้กลับไม่ใช่สตีวีจีสตีเวนเจอราร์ดแต่อย่างใดโดยผู้ที่ผลักดันให้เจคอบ แรมซีย์ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของวิลล่านั้นก็คือดีนสมิธอดีตกุนซือคนเก่าที่เพิ่งลาทีมไปเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว โดยในฤดูกาลนี้แรมซีย์ยิงไปแล้ว 5 ประตูจากการลงสนาม 20 นัดในศึกพรีเมียร์ลีก โดยทางลิเวอร์พูลมองว่าเจคอบ แรมซีย์จะเป็นการเสริมทัพในระยะยาวของทีม หลังจากที่ช่วงที่ผ่านมานั้นนักเตะกองกลางของทีมอย่าง นาบีเกตา ติอาโกอาคันตรา และอเล็กออกเล็กเชมเลนต่างก็ถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานมาโดยตลอด และไม่สามารถลงสนามช่วยเหลือทีมได้อย่างต่อเนื่อง โดยคาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนออย่างจริงจังไปยังเชิงแอสตันวิลล่าก่อน ว่าจะยอมปล่อยดาวรุ่งรายนี้ออกจากทีมหรือไม่ในช่วงตลาดซัมเมอร์ โดยเชื่อกันว่าการเจรจาจะเป็นไปได้ด้วยดีลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะดึงตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมในทันทีเช่นเดียวกัน แต่ถึงอย่างนั้นครับดูเหมือนว่าทางแอสตันวิลล่าเองก็คงจะไม่ยอมปล่อยนักเตะพรสวรรค์สูงรายนี้ออกจากทีมเหมือนกันไปแบบง่ายๆอย่างแน่นอน เพราะในตอนนี้เจคอบ แรมซีย์ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นนักเตะดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์ยอดเยี่ยมที่สุดคนหนึ่งของลีก และจากการที่ฤดูกาลนี้แรมซีย์สามารถก้าวขึ้นมายึดตำแหน่งนักเตะตัวจริงภายในทีมอาร์เซนอลวิลล่าและได้แจ้งเกิดเป็นผลสำเร็จทั้งๆที่เพิ่งมีอายุเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้น ดังนั้นสโมสรลิเวอร์พูลก็คงต้องใช้ความพยายามในเดี๋ยวนี้อย่างเต็มที่ ถ้าหากหวังที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จ ดังนั้นเดี๋ยวนี้อาจจะต้องรอดูกันยาวๆนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Lie down and I can't do this without your story.